อ่า
ครับ
มาเปิดตัวหนังที่ทุกคนรอคอยน้องใหม่
จ้ะ
Fantastic Four ค่ะ
โอ้ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ผมแบบตั้งตารอนะ เพราะว่ามันเป็นปกติหนังซูเปอร์ฮีโร่มันก็จะเป็นแบบฉายเดี่ยวเก่งๆใช่ไหมครับ อันนี้มันจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่เป็นครอบครัวไงมันจะเป็นแบบมันจะมีความแบบอบอุ่นมีความน่ารักแล้วก็มีดราม่าความเป็นครอบครัวด้วยครับก็เป็นเรื่องที่แบบอยากดูมากๆครับ
อ่า เออ
ใช่ตัวตัวใหม่เองก็เหมือนกันค่ะ
เออใหม่ละคะ
ก็รอคอยมากๆ แล้วก็พรุ่งนี้กะจะเคลียร์คิวทุกอย่างมาดูด้วยค่ะ
เออ
เพราะว่าอยากดูแล้วก็เป็นเหมือนเป็นเรื่องสุดท้ายของมาเวลในปีนี้
อืม
อืม
เลยใน phase นี้เลยค่ะ แล้วก็จะได้ดูอีกทีก็ปีหน้าเรื่องใหม่ๆ
อืม
ดังนั้นก็พลาดไม่ได้มาเวลทำหนังสนุกอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ก็เป็นแฟนคลับด้วย
เออ การกลับมาครั้งนี้ของเขานี่คือแบบว่าเรียกว่าสมการรอคอยไหม
สมนะคะ
สมนะ
ตอนแต่ก่อนเราดูตอนตอนช่วงนั้นใหม่เด็กๆ แล้วใหม่ก็ดูหมายว่ามันก็สนุกมากๆเลย แล้วก็พอมาเนี้ยเขา recast นักแสดงมาใหม่หลายๆท่านก็แบบใหม่ไม่คิดว่าจะมามาเล่นเรื่องนี้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
ครับ เออ
อืม
พอมาเล่นแล้วก็รู้สึกเป็นเคมีใหม่ๆ ที่มันน่าสนใจมากๆค่ะ
ใช่
อ่า
น่าดูมากครับ
น่าดูฮะ
เต๋อมีพลังวันนี้ในประเด็นเป็นตัวไหน
จ้ะ เป็นอะไร
แขนยาวอ่ะลิปชาร์ดอ่ะ
เออครับ
ยืดหยุ่นยืดหยุ่นใช่ไหมพ่อยืดหยุ่นยืดยืด
ยืดยืด
อะไรของคุณยืดได้
เข้ายืดออก
เอออะไรที่ยืดได้ได้ของเรา
ก็
เออเอาไป
แขนแขนแขน
ยืดได้ เสื้อเสื้อยืด
เอออะไรยืดอีกฮะ
ขา
ขายืดได้
คอ
คอยืดได้
เออ
คอก่อน
อ่ะ
น้องใหม่มีพลังอะไร represent เป็น
ใหม่เป็นพลังอ่าล่องหนค่ะ
น้องหด
อ๋อ
invisible
Invisible
ล่องหนค่ะ แล้วก็มี barrier ด้วยเนาะแบบเป็นเกราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
yeah
เออ
เก่งที่จริงเขาบอกว่าผู้หญิงเก่งที่สุดในเรื่องเรื่องนี้
ใช
เออ่
เป็นหัวหน้าครอบครัว
ผู้หญิงหลักดีแล้ว
โอ้โห
เออเหมือนกับเราเหรอเหมือนกับเราเหรอหรืออะไร
เอ๊ะ
อันนี้คือเราบอกไม่รู้เหมือนกันว่าลูกค้าจ้างมา
ยังไง
ครับ อาจจะบังเอิญแหละ
เออ
แต่ว่าในเรื่องเขามีลูกด้วยนะ
อ่
ครับ
ตัวอย่าง
า
ใช่ก็เป็นน้องนิวไม่ใช่ไม่ใช่น้องนิว
มีลูกเล็กๆไม่ นิวเป็นน้องครับ
อ่าค่ะ
ในเรื่องมีลูกด้วยครับ
เออ
เอาเนาะชีวิตจริง
แล้วยังไงเรา
ชีวิตจริงอย่าง
ยังนะ
ยังนะยังเนาะแต่งก่อน
โอ้ยอย่าไปพึ่งอย่าพึ่งกันนั้น
เอาเอา
เออ
เลยค่ะ
ฝากหนัง
ฝากหนังหน่อยเชิญชวนนิด
ครับ
ค่ะก็ขอฝากหนังเรื่อง
นึง
Fantastic Four ด้วยนะคะพรุ่งนี้เข้าแล้วทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าจะดูให้สนุกมาดูที่ ไอแม็กซ์ ค่ะ
สนุกแน่นอน
นะเต๋อครับฝาก
ครับ ก็ฝากครับ Fantastic Four ครับ First Step ครับ ก็เป็นการแบบเหมือนแบบ reboot ที่แบบเหมือนแบบปังมาก ทั้งแบบผู้กำกับทั้ง cast แล้วก็ทั้งเนื้อเรื่องทุกอย่างน่าสนใจมากครับ
อ่า
มาดูกันรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน
อ่าอ่าเพื่อจะพอเราอีกอันหนึ่งคู่เราบ้างล่าสุดไป
เพิ่งไป ฝรั่งเศสมา
ฝรั่งเศสมา
ครับ
ดีด้วยนะ
ยังไงบ้างไปยังไง
เออ ยังไง
พรีเวดดิ้งบอก
ยังไง
เป็นทริปอะไรฮะ
เอ่อ
จริงๆเป็นทริปนี่ครับ
ที่ของใหม่เองค่ะใหม่อะไปดูโชว์ค่ะ แล้วใหม่ไปดูวันหนึ่งแล้วใหม่ก็เอ่อเหมือนว่างแค่สามมันมีวันว่างอีกสองวันก็เลยชวนพี่ไปเป็นเพื่อนแล้วก็ได้ไปเที่ยวสองวัน
อ๋อ
เที่ยวแค่สองวันเองค่ะ
อันนี้คือตั้งใจไปดูโชว์โดยเฉพาะเลย
ไปดูโชว์อย่างเดียวใช่ไปดูโชว์อย่างเดียว
เออ
คือใหม่ไปดูโชว์แค่วันเดียว แล้วก็ใหม่ไม่ได้ไปกับใครเลย ไม่ได้มีทีมช่างหน้าช่างผมอะไรมีแค่ใหม่แล้วก็มีกับพี่เต๋อ
อืม
ก็วิธีการไปดูโชว์ของใหม่มันจะเล่า <laughs> ไปดูโชว์กูตูนะคะขึ้นเครื่องไปปุ๊บใหม่ล้างหน้าแต่เหลือแค่ตาไว้
ค่ะ อ่าอ่าอ่าได้ไม่ต้องแต่งใหม่
จากอีเวนท์ที่เราเจอกัน
เออ
ฮะ
อ่ะ
ใช่
ดองเหรอ
ใช่จากนั้นอะใหม่อะเหลือตาแล้วใหม่ลบหน้า
เออ
แล้วทีนี้ใหม่ก็ตื่นขึ้นมาปุ๊บตอนตีห้าบนเครื่องใหม่ก็ โขกหน้าตัวเองบนเครื่องลงรองพื้นใหม่ผมใหม่ก็รัดเอง
เออ เออ
แล้วก็ใส่หมวกปึ้ง
ปึ้ง
แล้วใหม่ก็ไปดูโชว์เลยค่ะ
เหรอ
เครื่อง land เจ็ดโมงเช้าสิบโมงโชว์เริ่ม
ครับ
อ่า
โห
แล้วในรถอ่ะในรถตู้ก็คือพี่เต๋อใส่ชุดให้ใหม่
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดในรถใช่ครับ
ช่วยกันรูดซิปช่วยกัน
คือช่วยการอุตสาหกรรมครอบครัวเลย
ครับ
ใช่มีกันแค่สองคนไปดูโชว์แล้วก็ตอนเย็นก็เหมือนก็เข้าเขาเช็คอินที่พักได้ใหม่ก็มีอ่ามีทีมที่ฝรั่งอ่ามีทีมที่เมืองนอกเนี่ยมาช่วยทำผมอะไรให้ก็ได้ไปดูโชว์
เออ เออ
แค่นั้นเลยแล้วหลังจากนั้นเราก็เที่ยว
แต่รูปออกมาดูดีมากนะ
อันนี้คือเป็นทริป
คนแบบ
แต่มันดูไม่ออกใช่ไหม
คนพูดถึงเออ
เก่งเก่ง
แต่ว่าใหม่ก็
พี่
เอาทำ
เหลือ
เต๋อนี่เป็นครั้งเป็นครั้งแรกไหมที่ได้ไปเป็นผู้ช่วยเขาแบบคอยจัดชุดจัด
นาราชา
ที่จริงใหม่กะว่าจะใหม่
ใช่ครับครั้งแรก
เป็นผู้ช่วยใหม่ตอนแรกจะให้เป็นช่างผม
อืม
โอ้
อ๋อ
ใช่เพราะว่า
ผมเครียดเลยนะพอรู้ว่าเป็นช่างผมอะเหงื่อแตกเลยอะ
เพราะใหม่บอกเขาว่า ไม่โชว์เช้าอ่ะไม่มีช่างผมรวบผมให้แต่ถ้าบินช่างผมไปก็เป็นแสนอะไรเงี้ยก็เลยพี่เต๋อ
เออ เออ
ทำหน่อย
เรียนรวบผมให้หน่อยได้ไหม
อุ๊ย
เออ
ซึ่งผมตัวเองยังไม่ค่อยจะทำเลย
เออ
แล้วไปเรียนหรือเปล่า
เออ
เครียดมากก็เรียนไม่ทัน
เออ
คือโชคดีที่ชุดนั้นมีหมวก
อ่า
อ่า ก็เลยช่วยไว้
แต่ว่าช่างผมอะพี่โหวตเขาก็ ลง
แว็กลงอะไรไว้ให้ผลิตภัณฑ์ไว้เออ
แข่งมากอยู่แล้วอะค่ะเขาก็ช่วยลงจากไทยเวลาไม่นอนมันก็มันก็นอนอย่างเงี้ย
เออ
แสดงว่าวันนั้นตากับผมเราคือ
หรือว่าหลังจากนี้
import from Thailand เลย
เออ
Yes
โอ้
ไม่ได้อาบน้ำ
นั่งยังไงต้องนั่งแบบตัวแข็งเลยไหมขยับตัวไม่ได้เดี๋ยวเสียทรง
ใช่นอนแบบนอนแบบเหมือนฝึกเหมือนฝึกนอนแบบคนคนแบบเจ้าหญิงเขานอนกันนอนอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
อยู่บนเครื่องเพราะว่าแบบใจก็อยากดูโชว์แต่มันก็ไม่มีเวลาให้
อ่า
ทำผมหรืออะไรเลยเพราะว่า land land ล้อแตะฝรั่งล้อเครื่องบินแตะที่ฝรั่งเศสเนี่ย เจ็ดโมงสิบนาที
อ่า
แล้วสนามบินไกลจากที่โชว์ชั่วโมงครึ่ง
โอ้
มันเลยฉุกละหุกไปหมด
มันเฉียดฉิวหมด
ไม่มีเวลาทำอะไรแล้ว
เลย มันไม่มีเวลาอะไรเลยมันต้องรีบไปดูโชว์เลยค่ะดังนั้น
หรือว่าหลังจากนี้เต๋อต้องไปเรียนแต่งหน้าทำผม
แต่งหน้าทำผม
หนูก็คิดอยู่
เต๋อต้องเรียนแล้วนะ
สไตลิสต์
เต๋อต้องเรียนแล้ว
แล้วพี่เต๋อก็
หนูคิดอยู่แล้ว
ใช
นี่ไงพี่เต๋อก็แบบพี่เต๋อก็รีดผ้ารีดชุด
่ เพราะพี่เต๋อเคยบอกว่าสามารถทำให้น้องได้ทุกอย่างตรงนี้
แค่นี้ทำไม่ได้หร่อก
ใช
เออ
ทำได้ครับ
เอ
เอ้ย
อ
แต่ขอเวลาเรียนรู้นิดนึง
digital foot
digital footprint
digital footprint นะคะ
อะไรนะครับ
อันนี้คือเป็นหลักฐานแบบมัดตัว
digital footprint
ขอบคุณพี่ๆมากจริงๆ
คุณแล้ว
ใหม่
แต่ว่าขอ
โอ้มามา
ถ้าในในสามอย่างแต่งหน้าทำผมแล้วก็
อ่ะ
เออ
เสื้อผ้า
ค่ะ
อ่า
ไว้ใจอะไรไม่สุด
อ่า
ไม่หรอ เอาจริงไม่ไว้ใจอะไรเลยนะ
อ่ะ มันก็มีคำตอบของมันอยู่แล้วเนี่ย
แต่ว่ามันต้องทำ
เออ
อ๋
เออ
ให้ได้
อ
อะไรเงี้ย
ได้ครับ
แต่ว่าสิ่งที่พี่เต๋อทำได้ดีที่สุดคือพี่เต๋อเคยเป็นเบื้องหลัง
อ่า
ดังนั้นพอไปดูโชว์อ่ะพี่เต๋อเป็นเป็นตากล้องให้
อ่าเก็บคลิปมาให้เรา
ถ่ายคลิปให้เก็บฟุตเก็บฟุต
ผมเหมือนแบบตากล้องแบบเหมือนแบบคอยถ่ายถ่ายถ่ายอย่างเงี้ยแล้วสักพัก
เรา
ใช่
เขาก็จะแนะนำว่าอ๋อ this is uh, my boyfriend แล้วก็อ๋อ
โอ้
ใช่
อ๋อ
ไปไปเจอแบบเจอเปียเจอแบบอะไรเงี้ยแบบว่า
เออ
congratulations from your uh, for your engagement บอก yes your husband ไหนบอก oh he's here too แล้วก็ชี้ไป
แล้วผมก็กำลังถ่าย
เออ
ใช่แล้วทุกคนทุกคนก็จะแบบโอ้
เออ
Congratulation แล้วพี่เต๋อก็คือแบบยืนตักถ่ายรูปให้
อันนี้ต้อง train อะไรเขาเพิ่มไหมใหม่
พี่เต๋อเหรอคะ
ใช่ต้อง train อะไรเขาเพิ่มไหมเพื่องานหน้า
เก่งอยู่แล้ว
เอ๊ะ
นี
เก่งอยู่แล้วคนนี้ทำได้ทุกอย่างแหละเนาะ
่
อ๋อ
เออ
เอ๊ะได้ทุกอย่างแต่ว่า
แต่ว่า
ต้องทำให้ได้
ต้องไปเรียนแล้วล่ะต้องไป
ต้องทำแล้วแหละ
เออ
เรียนแล้วล่ะ ได้ทุกอย่างแหละ
มันไม่มีอะไรสายเกินเรียนรู้พี่เต๋อ
เอออันนี้
เนาะ
แล้วที่เขา request มาจะไปเรียนจริงๆไหม
แล้วก็
เดี๋ยวต้องฝึกแล้ว
อย่าถอนหายใจ
ฝึกเนาะ อะไรช่วยได้ก็ช่วย
เห็นเห็น
ครับ
พี่เต๋อเห็นแฟนเราแบบว่าดองหน้าดองผมเนี่ยในความรู้สึกเรารู้สึกยังไงเ
ไป
first time ไหมครั้งแรกไหม
ออ
First time ไม่ใช่เพราะว่าหนู
ก็ครั้งแรกครับ
เออ
ไม่เคยดองอืมดองตาเลยไม่
ครับ
เออ
เคยเพราะว่าหนูเป็นเอ่อเป็นกุ้งยิงบ่อย
เออ
อ๋อ
ดังนั้นการดองตาของหนูนี่มันเป็นเรื่องที่แบบยิ่งใหญ่มากใช่ค่ะแต่ว่าวันนั้นหนูคำนวณแล้วว่าหนูแต่งหน้าตอนสี่โมงเย็นมันก็จะประมาณไม่กี่ชั่วโมง
เสี่ยงมากอืม
ก็เลยดอง
ครับ
ก็เลยดอง
เกินสิบอ่ะ
ใช่
แต่จำเป็นจำเป็นต้องดอง
เพราะพี่เต๋อแต่งให้ไม่ได้
แต่เต๋อก็รับได้ใช่ไหม
โอ้รักเขามากกว่าเดิมอีกครับ
โอ้
ทำไมอ่ะเพราะว่าอะไรรักมากเลย
ชอบของดอง
ชอบของดอง
ชอบกิมจิชอบใช่ใช่ชอบ
<laughs> ชอบทานของดองของหมัก อ๋อชอบของหมักของดอง
ชอบ ชอบ ชอบของหมัก
ท้องไม่เสียเหรอพี่เต๋อทานเยอะๆอ่ะ
ชอบติดใจ
ชอบเลยโอ้โหเหรอ
เออ
มักเลยมันมัก
ดองดองไว้แบบหลายชั่วโมงก็ดี
เออ
ดีเลยเนาะ
หรือว่าอะไรที่เป็นใหม่เราก็รักหมดแหละถูกไหม
ใช่ครับ
โอ
อืม
เอ้อ
รับได้ทุกอย่างรักมาก
รักมาก อีกเรื่องหนึ่งเห็นแซวกันเรื่องกลัวแหวนหายตลอดเวลา
เออ
เออกลัวแหวนหายตลอดเวลา
ครับ
เราหาทางออกได้แล้วค่ะคือหนูอ่ะพี่เต๋อเขาไม่ให้หนูใส่ดังนั้นสิ่งที่หนูทำคือหนูก็ทำอย่างนี้ หันเข้า
อ๋อซ่อนไว้
แล้วต้องเอามือนางอ่ะ มาทำอย่างนี้
กำไว้
แล้วให้เขารู้สึกว่ามันมีแหวนอยู่ในมือเขา
อ๋ออุ้ยมีเทคนิค
สบายใจ
หนูไม่ใส่ดีกว่าหนูว่าหนูจะไม่ใส่แล้ว
คู่เรามีลูก คู่เรามีลูกเล่น ไม่แต่พี่เต๋อเขามีการเตรียม survey ดูเรื่องของ research เกี่ยวกับแหวนที่จะให้ใส่สำรองไว้แล้วนี่ใช่ไหมล่ะ
จะทำอันใหม่
เอ๊ะ แม่
<laughs> ไม่
ชง
ยังไง
ตาไปเลย
ชงเก่งมากนะชง
ไม่เป็นอะไร
มีไหมคะแหวนนี้มันแบบว่า
คือ ใช่ไหมพี่แจ๊คถ้ามันไม่ได้ใส่ไว้มันต้องมีแหวน
เออ ใช่มันต้องใส่แทน
ใช่มันแบบว่า
สำรอง
ไง
สำรอง
สำรอง
อันนั้นน่ะมันก็เก็บไว้ได้
ไว้แบบ comfortable
อ่
เออเผื่อ
อ๋อเผื่อ
า
ออกโอออกงานหรือว่าใช้ชีวิตประจำ
เผื่อ
มันจะได้ปลอดภัยกว่าอันนี้
วัน อืมใช
เนาะ
อ่
เออ
่
ใช
า
่
อ่า
จริง
อ่ะ
เพราะเพราะ
เรียนแต่งหน้า
เออ
อ่า
เออ
ทำผม
เออ
ดูแลเสื้อผ้า
เสื้อผ้า
เอาแหวน
เออ
หาแหวน
ใหม่
หาแหวนใหม่
หาแหวนโอ
อ่ะสี่เรื่องแล้ววันนี้
้
Fantastic Four
เออ
เป็นไหมล่ะ
อ่าแล้ว
Fantastic
แต่ถ้าติดจริงๆเลยค่ะนี่
อัป อัปเดตงานนิดนึงมีอะไรคืบ
เป็นยังไงบ้าง
งานแต่งเหรอคะ
พอเล่าได้ไหมคะ
เลิกอะไรได้ยังฮะ
ได้วันแล้ว
อ่า
เฮ้ย ทันไหมปีนี้
ปีนี้ค่ะ
ว้า
เออ เป็นวันที่
ไม่ไม่ไม่ออก
พรุ่งนี้ไม่ใช่
เก็บเก็บไว้เซอร์ไพรส์เก็บไว้เซอร์ไพรส์
อ๋อ แต่รู้วันแล้ว
โอ้เลิก
ก็คือช่วงปลายปี
ครับ
เอ้า
นี่เดือนธันวาคม
แล้วแล้ว
ไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยว
เป็นช่วงอ่า
อุบอุบไว้หน่อยอุบไว้หน่อย
ถูกไว้หน่อย
อาจจะเดือนนี้
อันนี้ เราถือเคสหรือยังไงที่ยังบอกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถือเคสไม่เต๋อ
ไม่
ก
ไม่ถือ
็ เออ จะเรียกว่าถือเคสไหมก็
เอาความจริงไหมอยากแกล้งไหม
เออ
เซอร์ไพรส์อยากเซอร์ไพรส์
อยากอยากเซอร์ไพรส์ครับ
เอาอย่างสุดท้าย
อ๋อ
ใช่ครับอยาก
คือกะว่าเอาให้แขกในงานเตรียมตัวไม่ทันเหมือนเราอะไรว่าไป
ต้องเตรียมตัวมันเลยรองเท้าแตะคีบมันเลยต้องเตรียม
เออให้มันตื่นเต้น เออ
แต่สถานสถานที่คือได้แล้วเรียบร้อย
ตัว
อะไรนะครับ
สถานที่อย่างเงี้ยได้เรียบร้อยแล้ว
สถานที่
เมื่อกี้หนูเมื่อกี้หนูพยักหน้าไปแล้วอ่ะพี่ก็ต้องพยักหน้า
ก็เดี๋ยว ครับ ครับอ่าได้ได้ได้
ถ้าแบบพยักหน้าไปแล้วนี่บอกว่ายังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จริงๆมันก็
เออ
จริงๆก็ได้แล้วแหละแต่ว่าก็แบบอุบไว้ก่อนดีกว่า
เออ
ทุกอย่างก็คือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะจากวันวันนู้นที่มาประกาศให้ข่าวไป
ถ้าถามอีกนิดหนูบอกสถานที่บอกทุกอย่างเลยนะ
โอ
เฮ้ยแสดง้ว่าพร้อมแล้วเหรอ
รอเล่นรอเล่นรอเล่น
ตอนนี้คือพร้อมแล้วเหรอ
ก็ก็มี plan ไว้ค่อนข้าง ค่อนข้างชัดเจนแล้วครับ
อ่
อ่า
ค่อนข้าง
า
กี่เปอร์เซ็นต์คะ
สักเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเจ็ดสิบ
อุ้ย
แปดสิบ
ก็แต่งอุ้ยเร็วๆ
พรุ่งนี้
พี่
นี้แล้ว
ก็ทัน
เก้าสิบหรือแปดสิบ
แหละ
ให้เลือกเลขเอง
อ่า
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ
แล้วแต่เราแล้วแต่ใจ
เจ็ดสิบ ครับ
แสดงว่าพอพร้อมเรียบพร้อมแล้วแหละถ้างั้นอ่ะเดือนหน้ายังได้เลยถูกไหม
โอ้โหเดือนหน้าก็อาจจะเร็วหน่อยถ้าเดือนหน้าอาจจะเร็วไป
เออ
อืม
อุ้ยมันก็ไม่กี่เดือนแล้วนะพ่อถ้าพ่อตัดเดือนนี้ไปอ่ะพี่เขาก็เดาออกแล้วนะ
อ่า
เออ
คือมันไม่ใช่เดือนนี้เดือนหน้าอยู่แล้ว
เออ
อะไรนะครับคิวงานได้เลยงานได้ได้ครับ
เคลียร์แล้ว
เขียนไปแล้วแขกนี่ประมาณกี่คนคะ
เคลียร์ครับ โอ้โหละเอียดจังเลยอ่ะ
อ่า
ตามไปเรื่อยๆ
ไม่เราคู่เรานะมันมันคู่
เดี๋ยวก็หลุด
ครับ
กัน คนต้องเยอะมากแน่
พี่ยังไม่หลุดหรอก
ใหม่สิ
ไม่เนี่ยจะหลุด
เก็บเก็บไว้เซอร์ไพรส์ครับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งช่วง
ชุดเดือนไหนดีเดี๋ยวได้มาถามใหม่
ช่วงละ สักพักสักพัก
สักพักสักพักนี้นานกี่อ่ะอาทิตย์
โอ้โห
โอ
รัก
เอางี้น้องใหม่ออกอีเวนต์
้
เออ
รอบหน้าที่ไหนคนเดียวน่ะ
รอบหน้าก็จะอัปเดตเพิ่มเรื่องหนึ่ง
อุ้ยถ้าไม่ออกอีเวนต์คนเดียว
เออ
น่ากลัวมากพี่เต๋อใหม่เป็นคนชอบเล่า
เพราะตัวหลุดอยู่ทางนู้น
ใช่ตัวหลุด
หมายว่าใหม่ชอบเล่า
เออ
คนนี้เป็นตัวหลุดจริง
ใหม่ชอบเล่าอ่ะ
แล้วชอบเล่าด้วย
คนนี้คือตัวหลุด
เอางี้ต่อให้หนูมีอีเวนต์คนเดียวพี่เต๋อก็ต้องมายืนในวงเนี้ย
อ่า
เพื่อเพื่อห้ามใหม่
ได้ ได้เดี๋ยวผมจะแฝงตัวยืนถ่ายอยู่
เออ งั้นเดือนหน้าถามเรื่องรายละเอียดใหม่
นะ
เนาะ
แล้วเราตื่นเต้นไหมอ่ะพอได้
ได้ได้ค่ะ
ได้ครับ
เลิกแล้วอ่ะพอได้เลิกแล้วมันก็แบบ
มันก็เร็วเหมือนกันนะภายในปี
มันตื่นเต้นไหมเออมันตื่นเต้น
เออ
นี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ไหมตอนเนี้ยถามความรู้สึกเจ้าบ่าวเจ้าสาวหน่อย
มันก็เหมือนสิ่งที่ใหม่ฝันเอาไว้มันมันจะเป็นรูปเป็นร่างค่ะมันแบบว่าเราเห็นในสิ่งที่เราอยากได้อยากแล้วมันก็
เออ
beyond ที่เราอยากได้ไปอีกเพราะว่ามันกลายเป็นว่า คือใหม่อยากได้แค่นี้แต่ว่าสิ่งที่มันเข้ามาตอนนี้มันมันคือความฝันที่มัน มันเกินกว่าที่ใหม่จะฝันนะคะมันมีรายละเอียด detail ที่ใหม่รู้สึกว่า โหมันพอใหม่รู้สึกว่ามันเป็น ใหม่โชคดีจังเลยอะที่หลายๆอย่างมันกำลังจะเกิดขึ้นเลยอะค่ะอยากเล่าเหมือนกันแต่ได้แค่นี้
ครับ
เต๋อตามใจไหมให้ให้เราเลยไหมสิทธิ์ในการตัดสินใจ
ใช่ค่ะทุกครั้งที่ประชุมก็อยู่คนเดียว
อ๋อ
ครับ เพราะว่าจริงๆผมว่าแต่งงานเป็นเรื่องของวันสำคัญของเจ้าสาว
เออ
และเป็นเป็นวันที่สำคัญมากๆของเจ้าสาว
ใช่
ก็ต้องเป็นความต้องการของเขาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
ใช่ก็ก็คือเวลาประชุมก็คือใหม่ใหม่คนเดียว
เป็นเฮด
ครับ
ใช่ใหม่ก็ได้หมดพี่เต๋อให้ใหม่ทำ ทุกอย่าง
เออจริงไหมว่าสถานที่ประชุมเราคือดาวิกามิสตาคาเฟ่ ใช่ไหมที่เราต้องเข้าไปแล้วปิดเงียบ
วิดีโอประชุมซูมประชุมซูมซูมเพราะว่าคนจัดเขาไม่ได้อยู่กรุงเทพ
วิดีโอคอล ซูมอ๋อ อ่าคนจัดไม่ได้อยู่กรุงเทพหนึ่งอ่า
อ้าว อ่า
แต่งานไม่รู้อยู่ไหนนะ
อ่า
อ้าว
งานอาจจะไม่ได้อยู่กรุงเทพหรือเปล่า
ไม่รู้
เหมือนมันมันตะกี้มันหลุดอะไรมานะ
เออ
ไม่รู้ไม่รู้
จะเป็นทะเลหรือภูเขาก็ไปดูกันเอาเอง
ไม่รู้ไม่รู้
จะเป็นที่ไหนจะเป็นที่ไหน
ใช่
นี่ขอถามแผนไปเรื่องลูกได้ไหมอ่ะ
เออ โอ
ฮะ
แผนกันยังไงเรื่อ้งลูกอ่ะอ้ยาก
ไม่ได
ครับ
รู้
ฮะ
เรื่องลูกเนี่ย
มีเลยไหม
ลูกเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยตัดสินใจกันอีกทีคือมันก็จริงๆมันเปลี่ยนไปเรื่อยตามช่วงช่วงเวลาครับคือเป็นบางช่วงเราก็อยากมีลูกบางช่วงก็รู้สึกเออ มันก็จะแบบเหนื่อยหรือเปล่าเราอยากทำงานอยากไปเที่ยวกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็เลยผมรู้สึกว่ามันเป็นแล้วแต่ช่วงเวลาแล้วก็เดี๋ยวถ้าแต่ณณช่วงเนี้ยก็รู้สึกว่าเออเราเอาเรื่องแต่งงานกับชีวิตคู่ร่วมกันก่อน
แล้วก็เหมือน ที่คุยล่าสุดก็คือเดี๋ยวซีรีส์ on เราค่อยมาดูกัน
อ่า
แคลร์เบลแคลร์เบลจะ on พฤศจิและหลังพฤศจิเราต้องดูว่าเราต้อง
อ่า
เราต้องทำงานเยอะขนาดไหนอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเราเป็นในมุมแบบ
ต้องทำอะไรไปอีกเยอะแค่ไหน
ผู้จัดหรือว่า manage เด็กๆอย่างเงี้ยถ้ามันไม่เยอะจนเกินไปเรามีเวลาเราค่อยก็ค่อยมาว่ากันในเรื่องชีวิตส่วนลูกแต่ถ้าถือว่าตอนนั้นมันแบบบูมมากๆหรือว่าแบบ
ครับ
success มากๆ ก็ไม่อยากหยุดเรื่องงานเลยก็อยากจะ
อืม
ทำเรื่องสองเรื่อง
แสดงว่า
แต่ใจ
สามไปเลย
ใจ
แสดงว่าใจ
อะไรเงี้ย
ใหม่อยากอยากมีลูกไหม
เราคือมีก็ได้ไม่มีก็ได้
ใจใหม่อ่ะ
ก็
ใจพี่เต๋อยังไงคะ
ใจผมก่อนหน้านี้ก็รู้สึกอยากมีแล้วก็มีบางช่วงที่แบบเออไม่มีก็ได้
อ่า อ่า
ณตอนนี้ก็คือ ก็ยังไงก็ได้
อ่า
ณณตอนนี้นะครับแต่ว่าถ้าถ้างานมันกำลังแบบกำลังดีอยู่ก็อยากจะให้แบบ
ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้เลย
อ๋อ
แต่ขอให้แบบ เรารวยกันก่อนเนาะ
อ่ะ
เออ
เออเรารวยเรา
แค่นี้ยังไม่ แค่นี้ยังไม่รวยอีกเหรอลูกทีนี้ต้องต้องกี่กี่ห้าร้อยกี่ร้อยล้านดีอะถ้างั้นน่ะถึงจะมีลูก
แต่แต่ลูกต้องน่ารักแน่เลยอ่ะ
อะไรนะครับ
ถ้ามีลูกแล้วลูกถ้ามีลูกติดพ่อก็เสียใจนะ
ไม่ อ้าว
อ่าก็เดี๋ยวไว้เก็บไว้เป็นประเด็นตอนมีลูกอีกทีนึง
เออ
เออ
เวลาลูกลูกติดพ่ออะไรเงี้ยเก็บไว้เออเก็บไว้ก่อนประเด็นนี้กักไว้ก่อน
เนาะดี ครับ แล้วผม
กักไว้ก่อน
ผมก็จะมาด้วยก็จะอุ้มลูกมา
ใช
เออ่
อ่ะงั้นรออัปเดตอีกทีเรื่องลูกเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่
หรือว่า
อันนี้ก็ทำคำถามนี้ก็ทำให้ฉุกคิดเหมือนกันเนาะว่าจะยังไงเพราะไม่เคยคุยกันจริงจังว่าแบบ
เอ่อ
ครับ
ยังไงดีอะไรเงี้ย ยังไม่เคยคุยกันว่ายังไง
เออจริง
เออ
อีกเรื่องหนึ่งขอ
มีแอปที่รวมหน้าไหมอยากเห็นหน้า
อ๋อ
นะอ๋อเหรอมีเดี๋ยวนี้
มี
มีนะ
จะเอาแอปถ้าแฟนคลับทำให้
หน้าพ่อกับ
แช
หน่อย
หน้าลูก
ทจีพี ที ไงลองให้ลองให้ทำสิเผื่อ
ได้หมดเลย
ลองให้
เขารวมได้
คือ ผมว่าอยากเห็นคนที่แบบเหมือนใช้แอปเนี้ยดูหน้าลูกอ่ะแล้วพอเขาไปมีลูกจริงอ่ะ
อ่า มันมันชัดเจนไหม
ผมอยากเห็น ว่ามัน
ได้
ว่ามัน
มันตรง
ตรง
เป๊ะไหม
ไหม
ไหม
ก็จะได้หนึ่งคอนเทนต์ใหม่เอาไว้ให้ใหม่
อ๋อ
ใช่
โพสต์
เออ
ว่าไม่เหมือน
คอนเทนต์ว่าลูกหน้าเหมือนกับที่เรา
ใช
ไม่เห่มือน
เออคอนเทนต์
เออ
รองานอีเวนต์หน้านะ
อ่ะ
ค่ะ
คะ
ไอ้เรื่องนึงขอถามเรื่องน้อง
ที่น้องออก
ออกจากค่าย
สัญญาเขียนแถลงการณ์ออก
ล่าสุดล่าสุด
อ๋อครับ
มา
น้องคริสเหรอน้องคริส
คริส
ยังไง
ป่ะ
คิดคิด
เอ่ยเกิดอะไรขึ้นทำไมได้มีการ
ตั้งแต่เปิดค่ายมาเนี่ยก็คือมีเด็กเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะผู้คุยออกจากค่ายหลายคนแล้วด้วยค่ะ
อืม
ครับ
ไม่ใช่แค่น้องน้องคริสคนเดียวเอ่อส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการเซ็นเด็กเข้าค่ายของใหม่มามันจะเกิดจากอย่างแรกเลยใหม่ไม่อยากใหม่ไม่อยากเขาเรียกว่าอะไรดองเด็ก
ดองเด็ก
อืม
ใหม่ไม่อยากดองเด็กๆใหม่อยากจะให้เขาเข้ามาในค่ายแล้วใหม่มีแผนให้เขาว่าเขาได้ทำอันนี้นะได้เล่นแคลร์เบลนะเขาได้เล่นอันนี้คือตอนนี้เด็กถ้าอยู่แล้วแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถทำให้เขาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะร่ำรวยขึ้นหรือพัฒนาศักยภาพได้เต็มร้อยหรือว่า
อืม อืม
direction เขากับเราไม่ตรงกันดังนั้นเราเราจากกันแบบดีๆ
ไม่รัก
อืม
คุยกันดีๆดีกว่า
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ที่อยู่ในค่ายที่เหลืออยู่ทุกคนมีโปรเจกต์หมดแล้ว
อา
ใช่ดังนั้นถ้ารับเข้ามาอีกใหม่ก็อยากจะ make sure ว่าใหม่ก็อยากจะทำให้น้องๆคนนั้นมีงาน
มีงานให้เขา
อืม
นะคะใช่
แสดงว่าเด็กๆที่ออกไปเนี่ยคือไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรติดค้างกับเราอยู่
ใช่ใช่
อืม
เด็กที่ออกไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอ่อไม่มีโปรเจกต์อาจจะไม่ได้อยู่ในแคลร์เบลที่ใหม่ทำแล้วก็เอ่อไม่สามารถนำไป cast เรื่องอื่นแล้วได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ได้โปรเจกต์ข้างนอกด้วยแล้วก็รวมถึงเอ่อ
อืม
คือบางคนเขาก็มี passion คือเหมือนแบบบางทีเขาเข้ามาอยู่ในค่ายอะครับแล้วสักพักเขาก็ค่อยๆรู้จักตัวเอง
อืม
แล้วเขาก็ได้ค้นพบว่า passion เขาเป็นแบบเป็นอย่างอื่นเช่นบางคนแบบอยากร้องเพลงชอบร้องเพลงอยากเป็นศิลปินหรืออยากอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งพวกผมก็ทำศิลปินกันไม่เป็นแล้วก็ไม่ไม่มีแนวทางจะ support เขาได้ด้วยครับ
อืม อาจจะไม่ตรง อื มอืม
ก็คุยกันคือทุกคนก็ส่วนใหญ่เกิดจากการคุยกันหมด
ใช่
จบกันด้วย
เลยครับว่า
แต่จบกันไม่ดี
ดี
อ๋อดีดีมากครับดีมากทุกคน
จบกันด้วยดีไม่ จบกันด้วยดีไม่มีเก็บค่าสัญญา
ไม่มีไม่มี
ไม่มีปกติแล้วในสัญญาจะมีเอ่อค่าสัญญาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็คุยกันด้วยดี
ถ้าฉีก
แต่ถ้าถ้าฉีกสัญญาแล้วจบกันด้วยดีแบบว่าเออหนูเป็นไงลูกหนูจะไปทำอะไรต่อหนูจะไปเป็นนักร้อง
อ่า อ่า
ก็จะให้ไปเลยแบบให้ให้ไปเลยโดยที่ไม่มีไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆที่เราลงทุนไปแล้วเราก็จะไม่มี
อือ ๆ อืม
คือก็อย่างที่บอกแล้วว่าถ้าอยู่กันแล้วมันไม่ได้ส่งเสริมกันให้น้องไปมีชีวิตที่ดีขึ้นดีกว่า
อืม
แต่จริงๆมันใจหายไหมล่ะเหมือนเราก็เหมือนกับเลี้ยงดูเขามาปั้นเขามาอะไรอย่างเงี้ยดูแลมา
เหมือนเราก็ปั้นเขามาดูแลเขามาฟูมฟักมา
แล้วแต่เคส
อ่า
อา
บางเคสเราก็ไม่ได้ทำอะไรให้เยอะมากแยกกันตอนนี้ก็ยังดีทันยังทัน
อืม อา
แต่ถ้าอยู่กันไปแบบห้าหกปี
อ่า อ๋อ
แล้วแยกกันตอนนั้นอาจจะใจหายแต่นี่อยู่แป๊บเดียวเองนะไม่นานมากค่ะไม่นานบางคนอยู่แป๊บเดียวเป็นหลักเดือนอย่างเงี้ยค่ะเราก็
อา อืม อืม
ยังไม่ได้ใจหายมากเงินที่เราลงทุนไปมันก็ยังไม่ได้แบบ
เยอะมาก
ยังไม่แพงขนาดนั้น
อืม
ปกติใหม่เซ็นสัญญาของน้องกี่ปีในเด็กแต่ละคน
ห้าปี
ห้าปี
ห้าปีแล้วก็บางคนเอออย่างน้องน้องคริสไม่ถึงปีเนาะไม่แน่ใจ
ฮะหมายถึงว่าสัญญา
สัญญาหมายถึงว่าอยู่อยู่ในค่ายไม่ไม่ถึงไม่ถึง
น้องอยู่มา
อยู่มาประมาณเกือบเกือบปีครับ
อ๋อ
ครับ
โอเค
แต่ก็ฝากทุกคนสนับสนุนน้องด้วยไม่ว่าจะเป็น
อาดีเหมือนกัน
ไม่ว่าน้องจะเป็นเส้นทางในการทำงานต่อไปเป็นยังไงก็ฝากสนับสนุนน้องด้วยค่ะ
เออ ก็ซัปพอร์ตกันไป
อ่า
พอ
ใช่ใช่
จ้ะ
ได้ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ